ครับผลงานพี่น้องใส่โล่เลยครับตัวนี้ ใส่โล่เลยพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องสวัสดียามเช้าๆครับ มายามเบ็ดยามเช้าครับพี่น้อง ใส่ไว้สิบห้าหลัง ไปลุ้นกันเลยครับพี่น้อง มาเบื้องหลังแหลกกันครับ ดึงอยู่พี่น้องเอ้ยคือห้อยดึงอยู่ โอ้ ดึงอยู่ครับดึงอยู่ ไหนหรอโอ้โอ้ ดึงอยู่ครับดึงอยู่ ดึงอยู่พี่น้อง โอ้ มาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้ว ปลดปลากันครับพี่น้อง ตัวสองครับพี่น้อง ตัวที่สองครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นหมดแล้ว ตัวที่สองครับมืดๆเนี่ย เดี๋ยวรุ่นต่ออย่างนี้ถือแล้วพี่น้อง ถือแล้วครับ รุดซ้ำ เดี๋ยวค่อยใส่ถุง พอหน่อยครับ เดี๋ยวปลดเบ็ดก็พี่น้อง เบื้องหลังนี่พี่น้องดึงแล้วโอ้ โอ้ยหลุด หลุดหางเอ้ย หลังสุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้ายมีดึงครับ ปิดไหมครับ หลุดอีกสู้ นี่พี่น้องหลังสุดท้าย โอเคครับพี่น้อง ขอปลดปลาก่อน ครับพี่น้อง สวัสดียามเช้าครับมายามเบ็ด ข้างทางรถไฟครับพี่น้อง ก็ถือว่าสำเร็จอยู่ เดี๋ยวไปสรุปผลอยู่บ้านครับ ยามเบ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ข้างทางรถไฟ เดี๋ยวไปสรุปผลอยู่บ้านครับมันมืดโพด โค้มทะลุอยู่ฝุ่นวะ เดี๋ยวไปสรุปผลอยู่บ้าน ว่าจะเป็นยังไงครับ ไปพี่น้องกลับบ้านครับ ครับพี่น้องมาหอดบ้านแล้วครับอันนี้มาสรุปผลงาน สรุปผลงานครับอันนี้ไซโล่พี่น้อง ใส่โล่ด้วยครับนี่ เบ็ดโฟมเหยื่อทากครับเบ็ดสิบห้าหลังครับ เอาไปกลางน้ำหลังหนึ่งแล้วก็รุดหลังหนึ่งครับ ถือว่าประสบความสำเร็จครับเบ็ดสิบห้าหลังพี่น้องเบิ่งนี่ใส่โล่ครับ ถือว่าโอเคครับ มันๆครับมื้อนี้เบ็ดสิบห้าหลังเนาะข้างทางรถไฟแล้วครับพี่น้อง หมายข้างทางรถไฟ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวปูไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ นะครับฝากติดตามนะครับฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์ให้บ่าวปูนำแน่แล้วก็ฝากแชร์นำ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ นี่ครับผลงานพี่น้องใส่โล่เลยครับตัวนี้ ใส่โล่เลยพี่น้องเอ้ย เหยื่อถากเด้อพี่น้อง